สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะก็คือปกตินะคะเราก็มักจะมีการมาพูดถึงเรื่องราวของยูกิกันเนี่ยบ่อยๆอยู่แล้วนะคะเราก็มักจะมีการมาอัปเดตผลงานของเธอมาพูดถึงนะคะสำหรับผลงานสำหรับเรื่องราวต่างๆของเธอนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้คิวงานก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแน่นมากจริงๆแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงยูกิกันเนี่ยเรื่อยๆนะคะแล้วเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยนะคะที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยนะคะอยู่ตลอดนะคะหลายๆคนก็ต่างชื่นชมนะคะในผลงานของเธอแล้วก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสำหรับคิวงานนะคะการอัปเดตงานของเธอที่ได้มีการอัปเดตออกมาอยู่เรื่อยๆเรานะคะก็ได้เห็นกันหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่าง สนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการแบบว่าพูดถึงงานของเธอเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะก็ทำเอาตอนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยก็เป็นนักร้องนักแสดงอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่คิวงานเนี่ยก็คือปังมากๆเลย แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้มีการพูดถึงว่าเหมือนว่ายูกินะคะแม้ว่างานของเธอเนี่ยจะหนักแค่ไหนนะคะ เธอเนี่ยนะคะก็ยังแบบว่ามีการหาเวลานะคะเพื่อที่เธอเนี่ยนะคะจะได้มีการไปเรียนร้องเรียนรำเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เอากลร้องกลรำเนี่ยนะคะมาประยุกต์นั่นเองนะคะก็คือหมอลำสมัยก่อนหรือว่ากลรำสมัยก่อนเนี่ยเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการนำมาประยุกต์นะคะ แล้วก็นำมาฝึกร้องใหม่นั่นเองนะคะเพื่อแบบว่า มาให้แฟนๆที่หน้าเวทีเนี่ยได้ฟังกันก็ถือได้ว่ามีหลายๆกลรำเลยแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเหมือนว่าเธอเองก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอได้มีการไปเรียนรำนะคะแล้วก็ได้มีการแบบว่าไปเรียนร้องเรียนรำใหม่นะคะกับครูบาอาจารย์นะคะระดับแม่เลยนั่นเองนะคะสำหรับแม่หอมจันทร์ดาวดวงเด่นนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการ แบบว่าพูดถึงนั่นเองนะคะโดยครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็ได้มีการเรียนร้องเรียนรำกับคุณแม่นะคะแล้วก็ถือได้ว่าเธอเองเนี่ยก็ตั้งใจมากๆซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าเธอเนี่ยได้มีการไปสอบกลรำกลแรกนะคะกับคุณแม่ หอมจันทร์ดาวดวงเด่นนั่นเองนะคะก็คือด้วยความที่เวลาน้อย แล้วก็เธอเองเนี่ยนะคะด้วยระยะทางที่ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนั่นเองนะคะก็เลยได้มีการเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยนะคะผ่านทางออนไลน์นั่นเองนะคะก็คือเธอเนี่ยได้มีการบอกว่าไป เรียนร้องเรียนรำนะคะ ก็คือมีการส่งเป็นข้อความนะคะ รวมทั้งก็เธอเองก็ได้มีการอัดเสียงนะคะ ส่งไปให้แม่ครูเนี่ยฟังนะคะ เพื่อให้แม่ครูเนี่ยได้มีการแบบว่าติชมนะคะ แล้วก็ได้มีการแบบว่าพูดถึงนะคะสำหรับการร้องการรำของเธอนะคะ ซึ่งจะต้องบอกเลยนะคะว่ายูกิเองเธอก็คือแบบว่าตั้งใจมากๆ แล้วคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าให้วิชาความรู้เธอเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ก็ให้ทั้งกำลังใจนะคะ รวมทั้งคำติชมนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยนะคะได้แบบว่าประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ ล่าสุดก็เหมือนว่าเธอเองเนี่ยก็ได้มีการสอบกลอนแรกนะคะสำหรับกลอนลำในครั้งนี้ เธอก็ได้มีการอัดเสียงที่เธอเนี่ยร้องกลอนลำนะคะ ไปให้คุณแม่หอมจันทร์เนี่ยนะคะ ฟังก็ถือได้ว่าเป็นการสอบกลอนลำกลอนแรกของเธอ เธอเองก็ถือได้ว่าตั้งใจมากๆนะคะ แม้ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็หาเวลานะคะ มาเรียนรู้กลอนลำนะคะ มาสอบแล้วก็มีการอัดเสียงไปให้คุณแม่ฟังนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยตั้งใจมากจริงๆนะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นนะคะ เราก็ได้ฟังถึงกลอนรำของเธอนะคะ ที่เธอเนี่ยได้มีการพูดถึง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของเธอ แล้วก็ความมุ่งมั่นของเธอนะคะ ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะ เราก็เชื่อได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยก็จะเห็นผลงานของเธอเนี่ยนะคะ แบบนี้เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ